แม่แถวนี้ร้านอร่อยมันเยอะเหลือเกินว่ะ ที่เดิมเลยตลาดนัดบะแลนะครับผมมูลนิธิอิสลามพัฒนวิทยานะครับผม วันนี้พามาดูร้านสมานมิตรรสดัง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  <laughs> ขายข้าวต้มปลานะครับผมแล้วก็ต้มปลากระพงนะครับผมจะมีเนื้อกับมีหัวนะ แล้วก็ปลาลวกจิ้มเขาก็ขายนะครับ เนี่ยมาช้าน้ำจะหมดหม้อไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะฮะ ไปดูกันนะครับผมเนี่ยอันนี้วันนี้ผมสั่งเมนูจะเป็นต้มปลากระพงนะครับผมเอาทั้งส่วนหัวแล้วก็ส่วนเนื้อเลยนะครับ แต่ว่าผมเอาเป็นน้ำใสนะ เพราะว่าแม่ผมอ่ะไม่กินนมนะครับ จริงๆร้านนี้เป็นร้านประจำของแม่นะ แม่จะสั่งให้มาซื้อบ่อยนะครับผมเขาขายอยู่ที่ตลาดนัดอย่างเดียวนะ วันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ผมถ้าจำผิดต้องขออภัยนะ คือขายต้มยำปลากระพง แล้วก็ ข้าวต้มปลากระพง แล้วก็ปลากระพงลวกจิ้มนะครับผมชุดเนี่ยราคาสตาร์ทที่ประมาณ 50-60 บาทนะครับ ดูเนื้อปลากระพงเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับผม จริงๆไปอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบเนี่ยให้แบบจุกๆอย่างเงี้ยอันนี้คือ1ชุดนะ1ชุดนี่คือ60 บาทเนี่ยดูเต็มกระบวยอ่ะ เนี่ยมีเห็ดเข็มทองให้ด้วยนะครับผมแล้วเขาก็จะปรุงรสใส่ไปปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บนะครับผมแล้วก็จะตักน้ำพร้อมกับเครื่องเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ อาจจะเป็นเทคนิคความอร่อยของเขาก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยครับ แล้วเขาก็จะปรุงรสตามที่เราแจ้งครับ ผมเขาจะถามแล้วว่าเอารสจัดไหมอะไรไหมแล้วก็ แจ้งเขาไปได้เลยนะครับ ผมเนี่ยครับถุงเนี่ย60 บาทย่างเยอะ ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมส่วนใครมีร้านไหนแนะนำให้ผมไปลองชิมดูนะครับ ก็แจ้งผมมาได้นะครับ ผมถ้ามีโอกาสผมจะไปชิมให้แล้วก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ